โสฬสปัญหา ธรรมบรรยายของสมเด็จพระญาณสังวร ปัญหาที่สองติสเมตเตยมานปัญหา ใครได้ชื่อว่าเป็นผู้สันโดษ ความอยากเป็นเหตุทะเยอทะยานดิ้นรนของใครไม่มี ใครล่วงความอยากอันผูกใจสัตว์ในโลกนี้ ทรงแสดงเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2524
บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมได้แสดงธรรมะในโสฬสปัญหา นำ สติปัฏฐานซึ่งได้แสดงอธิบายมาเป็นประจำปีบัดนี้ จะได้ แสดงปัญหาที่สองมานพชื่อว่าติสสเมตเตยะได้กราบทูลถามเป็นคนที่สองมีใจความว่าใครชื่อว่าเป็นผู้สันโดษเต็มความประสงค์ ในโลกนี้ความหวั่นไหว ของใครไม่มีใครรู้ที่สุด ทั้งสอง ด้วยปัญญาไม่ติดอยู่ในท่ามกลางพระองค์ตรัสเรียกใครว่าเป็นมหาบุรุษใคร ล่วงเครื่อง ผูกร้อยรัดใจหรือเย็บร้อยใจได้ ดังนี้พระบรมศาสดาได้ตรัสตอบ ปัญหานี้มี คำแปลโดยใจความว่าภิกษุคือผู้ทำลายกิเลสซึ่งมีพรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์สำรวมในกามทั้งหลายปราศจากความดิ้นรนทะยานอยากมีสติทุกเมื่อพิจารณาเห็น ตามความเป็นจริงจึงดับเครื่องเศร้าหมองดับทุกข์เสียได้ชื่อว่าเป็นผู้สันโดษเต็มความประสงค์ในโลกนี้เป็นผู้ไม่มีความหวั่นไหวเป็นผู้รู้ ที่สุดทั้งสองด้วยปัญญาไม่ติดอยู่ในท่ามกลางเราเรียกว่า เป็นมหาบุรุษล่วงเครื่องผูกเย็บร้อยใจ ได้ ดังนี้ตามคำถามย่อมแสดงว่าผู้ถามได้เป็นผู้ค้นคว้าศึกษาธรรมะมีความ เข้าใจถึงคำว่าสันโดษไม่หวั่นไหวรู้ที่สุดทั้งสอง และท่ามกลางกับทั้งรู้ถึงคำว่ามหาบุรุษกับ เครื่อง ผูก เย็บร้อยใจคำเหล่านี้จึงเป็นคำที่ได้ใช้เรียกถึงบุคคลผู้ประสบธรรมะ อย่างสูงและก็เป็นคำที่มีความเข้าใจถึงกันแต่ว่าแม้เป็นคำที่ ได้ใช้เรียกผู้บรรลุถึงธรรมะอย่างสูงหรือเป็นภาษาธรรมะภาษาการปฏิบัติทางจิตแต่ผู้ถามก็อาจจะ มีความเข้าใจในความหมายอย่างหนึ่งแต่พระบรมศาสดา ได้ทรงใช้คำที่พูดกันนั่นแหละมาทรงแสดงในความหมายอีกอย่างหนึ่งพิจารณาดูภาษาธรรมะที่ใช้ในพุทธศาสนาก็เป็นคำที่ใช้พูดกันมาเก่าในการสอนธรรมะหรือแม้ในคำพูด ของชาวบ้านพระพุทธเจ้าเมื่อทรงแสดงธรรมะสั่งสอนก็ต้องใช้คำพูด ที่เขาพูดเข้าใจกันมาแสดงแต่ว่ามาทรงแสดงอรรถะคือความหมายตามคลองธรรมในพุทธศาสนาเช่นคำว่าภิกษุหรือภิกขุนิพพานอรหังอรหันต์แม้คำว่าพุทธะ พระพุทธเจ้าธรรมะพระธรรมสังฆะพระสงฆ์ ก็เป็นคำที่เขาใช้พูดกันมาแล้ว เรียกกันมาแล้วดังคำว่าภิกขุหรือภิกษุที่ในพระวินัยก็มาใช้เรียกผู้ที่อุปสมบทแล้วตามพระวินัยเป็นภิกขุภิกขุณี หรือภิกษุภิกษุณีที่แปลตามศัพท์อย่างหนึ่งว่าเป็นผู้ขอคือเป็นผู้ขอโดยปกติด้วยการที่อุ้มบาตรเดินเข้าไปในละแวกบ้านแสดงอาการว่าขอแต่มิได้ เรียกร้อง กล่าววาจาขออย่างยาจกวณิพกที่มีการกล่าววาจาขอ หรือแสดงการเต้นรำ ทำเพลง เป็นการขอภิกษุนั้น เป็นผู้ขอโดยปกติอุ้มบาตรเดินเข้าไป ด้วยความสำรวมผู้มีศรัทธา ก็นำอาหารมาใส่บาตรถวายแต่แม้คำนี้เองก็มาใช้ในธรรมะปฏิบัติที่มีความหมายว่าบุคคลผู้เห็นภัยในวัฏฏะบุคคลผู้เห็นโทษแม้เล็กน้อยว่าเป็นภัย หรือเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อยบุคคลผู้ทำลายกิเลสเมื่อมาใช้เป็นภาษาทางธรรมปฏิบัติดังนี้คำว่าภิกขุหรือภิกษุก็ใช้ได้ สำหรับผู้ปฏิบัติทั่วไป เพื่อทำลายกิเลสผู้ที่เห็นภัยในวัฏฏะเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตคือผู้บวชหรือคฤหัสถ์ ไม่ว่าจะเป็นสตรีบุรุษเด็กผู้ใหญ่เมื่อได้เป็นผู้เห็นภัยในวัฏฏะเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย และปฏิบัติทำลายกิเลสก็ชื่อว่าเป็นภิกขุได้โดยการปฏิบัติธรรมดังที่ใช้ในที่นี้และข้อที่ถามว่า ใครเป็นผู้สันโดษในโลกนี้คำว่าสันโดษนั้น ผู้ถามจะมีความหมายอย่างไรไม่ปรากฏแต่ว่าคำนี้เมื่อมาใช้ในพุทธศาสนาก็มีความหมายว่าผู้เต็มความประสงค์คือเป็นผู้พอเป็นผู้อิ่มเป็นผู้เต็ม ก็คือเต็มความประสงค์และได้มีแสดงอธิบายทางพุทธศาสนานับตั้งแต่ สันโดษคือยินดีพอใจ ตามมีตามได้ ใน ปัจจัยสี่สำหรับภิกษุคือในจีวรบิณฑบาตเสนาสนะยาแก้ไขสำหรับภิกษุเมื่อได้อย่างไรก็ยินดีอย่างนั้นเรียกว่ายินดีตามมีตามได้และได้มีแสดงอธิบายแยกออกไปอีกเป็นยะถาลาภสันโดษยินดีตามได้ยะถาพละสันโดษ ยินดีตามกำลังยะถาสารุปสันโดษ ยินดีตามสมควรยินดีตามได้นั่น ก็ดังที่ได้กล่าวแล้วได้ ลาภผลมาอย่างไรก็ยินดีอย่างนั้นยินดีตามกำลัง ก็คือตามกำลังที่จะพึงแสวงหาพึงได้พึงรับพึงบริโภคใช้สอยยินดีตามสมควรนั่น ก็คือตาม ที่ถูกต้อง เหมาะสมสำหรับยถาลาภสันโดษ ยินดีตามกำลัง ยถาพละยถาสารุปสันโดษยินดีตามสมควรก็เป็นการแสดง ทางปฏิบัติในสันโดษละเอียดเข้าอีกคือตั้งแต่ในการแสวงหาก็ให้เป็นไปตามควรแก่กำลัง และให้ถูกต้องเหมาะสมไม่ให้เกินกำลัง ไม่ให้ผิดและในการรับคือในการได้มา ก็รับตามกำลัง รับตามสมควรไม่รับเกินกำลังไม่รับ ในสิ่งที่ไม่สมควร หรือในอาการที่ไม่สมควรตลอดจนถึงในการบริโภคใช้สอย ก็ตามกำลังตามความสมควรพระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนให้สันโดษตามที่ได้ ตามกำลังตามสมควรดังนี้ก็เกี่ยวแก่สิ่งต่างๆสำหรับภิกษุก็เป็นปัจจัยสี่ เป็นต้นและสำหรับคฤหัสถ์ก็เป็นสิ่งต่างๆที่จะพึงได้ซึ่งกล่าวสรุปว่า เป็นส่วนผลที่จะพึงได้ต่างๆแต่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนไม่ให้สันโดษในกุศลธรรมทั้งหลายคือในการละความชั่วกระทำความดีอันต้องอาศัยความเพียรเพียรละ ความชั่วเพียรกระทำความดีในเมื่อยังมีความชั่วที่จะต้องละ ยังมีความดีที่จะต้องทำก็ไม่ให้พอเพราะถ้า รู้สึกว่าพอเสียแล้วไม่ต้องทำความดีอะไรอีกหรือไม่ต้องละความชั่วอะไรอีกก็เป็นอันว่าจะไม่เจริญด้วยกุศลธรรมทั้งหลายเพราะฉะนั้น จึงตรัสไม่ให้สันโดษในกุศลธรรมทั้งหลายคือในการละความชั่วกระทำความดีรวมความก็คือเมื่อยังมีเหตุที่จะต้องปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติในเหตุให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่พอเสียเพราะว่าถ้าพอเสียแล้วก็เป็นอันว่าจะไม่ก้าวหน้าเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นหลักปฏิบัติพุทธศาสนาเมื่อปฏิบัติในเหตุในการละความชั่วกระทำความดีต่างๆหรือในการปฏิบัติกรณียกิจที่ควรทำหรือในหน้าที่การงานต่างๆของตนก็ต้องทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ว่าในผลที่ได้นั้น ให้มีความสันโดษและเมื่อมีความสันโดษในผลดังนี้ก็จะทำให้มีความสุขเหมือนอย่างว่าทำการงานอย่างหนึ่งได้ผลเท่านี้ไม่พอใจเมื่อเป็นดังนี้ก็ยากที่จะได้รับความสุขฉะนั้นต้องพอใจในผลที่ได้รับแต่ว่า ให้ปฏิบัติในเหตุให้ดียิ่งขึ้นและเมื่อเหตุดียิ่งขึ้น ผลดีก็จะตามมา หรือแม้ว่าผลดียังไม่ตามมาเมื่อมีความยินดีในผลก็จะทำให้มีความสุขแต่ถ้าไม่ยินดีในผลก็จะมีความทุกข์และจะทำให้ขนขวาย เพื่อจะให้ได้ผลแม้ในทางที่ผิดโดยที่ไม่นึกว่า จะต้องปฏิบัติในเหตุของผลนั้นให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปซึ่งการปฏิบัติเหตุของผลนั้นๆก็จะต้องกระทำในทุกๆทาง อันเป็นทางที่ถูกอันเป็นทางที่ชอบเมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็จะทำให้เจริญด้วยการปฏิบัติในเหตุด้วย และจะทำให้ผลที่ดีติดตามมาด้วยบุคคลที่ประพฤติทุจริตต่างๆนั้นเพราะเหตุที่ไม่ยินดีในผล ที่ตนพึงได้ด้วยการปฏิบัติเหตุของตนดังเช่นผู้ที่เป็นโจรเป็นขโมยลักเอาทรัพย์ที่เขาแสวงหามาได้โดยชอบเพราะอยากได้ผลคือทรัพย์ แต่ไม่อยากปฏิบัติในเหตุเรียกว่าขาดสันโดษเมื่อเป็นดังนี้จึงต้องขโมยเขา ต้องทุจริตต่างๆแต่ถ้าหากว่า มีความสันโดษในผลไม่สันโดษในเหตุคือปฏิบัติในเหตุคือปฏิบัติในเหตุที่ให้ได้ทรัพย์นั้น ตั้งใจประกอบอาชีพทำมาหากิน รวบรวมทรัพย์สมบัติที่เป็นผลของตนเองดังนี้ก็ย่อมจะเป็นผู้ปฏิบัติถูกต้องเพราะฉะนั้น สันโดษในพุทธศาสนา จึงเป็นสันโดษที่ถูกต้องและก็มีระดับของสันโดษตั้งแต่ระดับต่ำจนถึงระดับสูง ก็คือเต็มความประสงค์แต่ว่าความที่จะได้ความเต็มความประสงค์นั้นในเมื่อยังมีความประสงค์อยู่ ก็ยังไม่เต็มเพราะฉะนั้น จึงต้องละความประสงค์ เมื่อปราศจากความประสงค์เสียได้นั่นแหละจึงจะเต็ม ก็คือปฏิบัติดับตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากและ เมื่อ ยังมีตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากอยู่นอกจากไม่เต็มความประสงค์แล้วยังมีความหวั่นไหวไปต่างๆอันปรากฏเป็นความทะเยอทะยานดิ้นรนไปต่างๆบ้างปรากฏเป็นความกระสับกระส่ายหวั่นไหวไป หวาดระแวงไปต่างๆบ้างเพราะเหตุของโลกธรรมธรรมะสำหรับโลก ซึ่งทุกคนต้องประสบอันได้แก่ ความได้ลาภความเสื่อมลาภความได้ยศความเสื่อมยศ ต้องถูกนินทา ได้รับสรรเสริญต้องประสบ ความสุขต้องประสบความทุกข์ต่างๆอันเป็นส่วนที่น่าปรารถนาก็มีไม่น่าปรารถนาก็มีเมื่อมีความทะยานอยากอันเป็นตัณหาก็คือทะยานอยากไปในลาภยศสรรเสริญสุขจะได้ ต้องการที่จะกำจัด บุคคลก็ตามเหตุการณ์ต่างๆก็ตาม ที่ขัดขวางต่อลาภยศสรรเสริญสุขต่างๆของตนจึงหวั่นไหวไปด้วยความหวาดระแวงบ้าง ด้วยความทะเยอทะยานบ้างดิ้นรนขนขวายไม่มีเวลาที่จะสงบใจเมื่อเป็นดังนี้จึงเท่ากับเป็นผู้ที่ไม่มีปัญญารู้เบื้องปลายทั้งสอง ก็คือไม่รู้อนาคต ไม่รู้อดีต และไม่รู้ท่ามกลาง ก็คือปัจจุบันเมื่อเป็นดังนี้จึงได้หน่วงคิดถึงอดีตหวังอนาคต และติดอยู่ในปัจจุบันลักษณะดังนี้เป็นลักษณะที่ขาดปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงทั้งอดีตทั้งอนาคตทั้งปัจจุบันจึงหลงไหลไขว่คว้าอดีตบ้างอนาคตบ้างปัจจุบันบ้าง วุ่นวายสับสนลักษณะดังนี้ไม่ชื่อว่าเป็นมหาบุรุษแต่ว่าได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีเครื่อง ผูก เย็บร้อยจิตใจเหมือนอย่างเข็มที่เย็บร้อยผ้าด้วยด้าย ให้ติดก็คือกิเลส อันเป็นเครื่องร้อยรัด ได้แก่ตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากหรือโลภโกรธหลงต่างๆอุปาทานความยึดถือต่างๆจิตใจจึงวุ่นวาย สับสนถูกดึงไปในอารมณ์ต่างๆเมื่อเป็นดังนี้ ก็เป็นมหาบุรุษไม่ได้แม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใหญ่โตเท่าไหร่ ก็เป็นมหาบุรุษไม่ได้ยิ่งเจริญตัณหาเจริญโลภโกรธหลงมากซึ่งล้วนเป็นเครื่องนำไปสู่ความเสื่อมสิ้น ความเสื่อมเสียเพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสตอบ ตามครองธรรม ในพุทธศาสนาว่าผู้ที่จะชื่อว่าเป็นผู้สันโดษเป็นต้นนั้น ตามที่กราบทูลถามก็จะต้องเป็น ภิกขุหรือภิกษุ คือเป็นผู้ปฏิบัติทำลายกิเลสโดยประพฤติพรหมจรรย์สำรวมในกายในกามทั้งหลายกามก็คือ กิเลสกามกิเลสเป็นเหตุใคร่ได้แก่ราคะความติดใจยินดีเป็นต้นกับวัตถุกามพัสดุ เป็นที่ใคร่ปรารถนา ก็ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมะคือเรื่องราวที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลายประพฤติพรหมจรรย์ก็คือปฏิบัติพุทธศาสนาสำรวมจิตใจมิให้หลงติด อยู่ในกามทั้งหลายคือไม่ให้หลงติดอยู่ในพัสดุกามทั้งหลายคือไม่ให้หลงติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลายด้วยอำนาจของกิเลสกาม มีราคะเป็นต้นปฏิบัติเว้นเสียจากกามทั้งหลายไปตามขั้นตอนอันใดที่ควรจะเว้นก็ต้องเว้นอันใดที่ ยังต้องการก็รับ ในเมื่อยังไม่สามารถจะละได้หมดโดย ปฏิบัติตามศีล ตามภูมิชั้นของตน เช่นศีลห้าเป็นต้นดังศีลข้อ3เว้นจากประพฤติผิดในกามทั้งหลายอันหมายความว่าเมื่อประพฤติถูกก็ใช้ได้ไม่ผิดศีลข้อนี้แต่ว่าถ้าประพฤติผิดจึงจะผิดศีลข้อนี้สำหรับผู้ที่ยังครองเรือน และสำหรับผู้ที่ปฏิบัติสูงขึ้นไปกว่านี้ก็ปฏิบัติตามขั้นตอนที่สูงขึ้นไป จนถึง ปฏิบัติ ในมรรคมีองค์8คือศีลสมาธิปัญญา ตามพุทธศาสนาก็เป็นการปฏิบัติสำรวมในกามทั้งหลายไปโดยลำดับจนถึงละได้หมดทั้งนี้ก็เป็นการปฏิบัติขัดเกลาตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ให้ลดน้อยลงไปจนถึงละได้ทั้งหมดในที่สุดโดยที่ปฏิบัติทำสติอยู่ทุกเมื่อ ก็คือการปฏิบัติทำสติ ในสติปัฏฐานทั้งสี่นั่นเองเมื่อเป็นดังนี้จึงจะได้ปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงก็คือรู้แจ้งเห็นจริงตั้งต้นแต่รู้แจ้งเห็นจริง ในสังขารทั้งหลายว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตลอดจนถึงในวิสังขารคือแม้ ที่เป็นธรรมปฏิบัติจนถึงนิพพานก็เป็นอนัตตาคือเป็นสิ่งที่ไม่พึงยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราเช่นเดียวกันรวมความก็คือรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจทั้งสี่ขึ้นโดยลำดับ ในทุกเหตุเกิดทุกความดับทุกทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เมื่อเป็นดังนี้จึงจะชื่อว่า ได้ รู้อดีต รู้อนาคตรู้ปัจจุบัน และไม่ติดอยู่ในกาลทั้งสามและโดยเฉพาะ จะรู้แจ้งในปัจจุบันธรรม ที่บังเกิดขึ้นสิ่งที่เป็นอดีตนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดดับไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึง แต่ปัจจุบันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่มาตั้งอยู่บัดนี้ ก็จะต้องดับไปเช่นเดียวกันเมื่อเป็นดังนี้ก็เป็นการปฏิบัติดับกิเลส ดับทุกข์ เมื่อปฏิบัติดับกิเลสก็เป็นการปฏิบัติดับ เครื่องที่ ผูกร้อยรัดใจ ออกไปโดยลำดับทำให้จิตใจ หลุดพ้นเป็นอิสระเสรีดังนี้แหละ จึงจะชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อความเป็นผู้สันโดษเต็มความประสงค์เป็นไปเพื่อไม่หวั่นไหว เป็นไปเพื่อให้รู้ส่วนเบื้องปลายทั้งสอง คืออดีต และอนาคตด้วยปัญญาไม่ติดอยู่ในปัจจุบันเป็นการปฏิบัติเพื่อเป็นมหาบุรุษซึ่งเป็นผู้ใหญ่จริงๆเพราะไม่มีเครื่องร้อยรัดใจจึงเป็นอิสระเสรีจริงๆเพราะฉะนั้น จึงได้ตรัสตอบว่าที่จะเป็นผู้สันโดษเต็มความประสงค์เป็นผู้ไม่หวั่นไหว เป็นผู้รู้อดีตอนาคต ด้วยปัญญาไม่ติดอยู่ในปัจจุบัน และที่จะตรัสเรียกว่าเป็นมหาบุรุษ ล่วง เครื่อง ผูกเย็บ ร้อยรัดใจได้นั้นจะต้องปฏิบัติทำลายกิเลสที่เรียกว่าเป็นภิกขุประพฤติพรหมจรรย์สำรวมในกามทั้งหลายปราศจากตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากมีสติอยู่ทุกเมื่อมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงดับกิเลสและกองทุกข์ได้ดังนี้แหละ จึงจะชื่อว่าเป็นผู้ที่สันโดษเป็นผู้ไม่หวั่นไหวเป็นผู้รู้ อดีตอนาคต ด้วยปัญญาไม่ติดอยู่ในปัจจุบันจึงจะตรัสเรียกว่าเป็นมหาบุรุษ ล่วงเครื่อง ผูกร้อยรัดใจได้ ดังนี้ธรรมปฏิบัติประการหนึ่งที่ตรัสถึงในคำตรัสตอบนี้ก็คือความมีสติทุกเมื่อ ความมีสติทุกเมื่อนั้นก็คือการปฏิบัติธรรมสติในสติปัฏฐานสติปัฏฐาน ที่มาถึงเข้านี้ก็คือข้อว่าในปฏิกูล ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนให้พิจารณากายนี้เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ ว่าเต็มไปด้วยสิ่งไม่สะอาดมีประการต่างๆคือเกศาผมโลมาขนนขาเล็บดันตาฟัน ตะโจหนัง มังสังเนื้อนาหารูเอ็นอัฐิกระดูกอัฐิมินยังเยื่อในกระดูก วักกังไตหะเดยังหัวใจยักกนังตับ กิโลมะกังพังผืดปีหกังม้ามปะผาสังปอด อันตังไส้ใหญ่อันตะกุนังสายรัดไส้อุรยังอาหารใหม่กริสังอาหารเก่า ปิดตังน้ำดีเสมหังน้ำเสลดปุบโบน้ำหนองน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโดน้ำเหงื่อเมโดมันข้นมันข้น อสุน้ำตาวะสามันเหลวเคโลน้ำลายสิงคานิการน้ำมูก ละสิกาไขข้อมุตตังมูดดังนี้การปฏิบัติตั้งสติพิจารณากายนี้ ว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆดังนี้จะทำให้ได้สติ ระลึกได้ ไปในกาย เป็นการปฏิบัติ เป็นไปเพื่อบรรเทาราคะความติดยินดีในกายอันเป็นทางปฏิบัติ เพื่อจะนำไปสู่ความเป็นผู้ชื่อว่าสันโดษเป็นต้น ตามพระพุทธพยากรณ์ ที่กล่าวมา ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป